สวัสดีครับผมพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อืม หมูก็ยังเป็นหมูคือเก่า แต่นี่อากาศร้อนแบบอบอ้าวนะครับแดดไม่มี ต่างดีดีต่างหมูอ้วนนะครับ น้ำแกงจัดกันเรียบร้อยแล้ว อืมหมู ได้เป็นรองเย็นสบายเลยพ่อ <laughs> นอนรับเลยครับจากที่ว่านั่งรอบมาครับนี่เปลี่ยนไปสามรอบเลย หมูนะ ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม หมูร้อนนะ นี่บ่ายสามนะครับผม อืมแดดไม่มีครับ ครึมครึมนะครับแต่ว่ามันร้อนแบบอบอ้าว ร้อนแบบ ตรงเดียวว่าหน้าฝนตกไม่รู้วันไหนนะครับ ร้อนจริงกับสองวันนี้ ร้อนแดดฝน อืม บายตัวกับพอได้เป็นรองเย็น อืม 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 แป้นรองเย็นนี่พืชเล็กไปเลยครับ <laughs> กลึงว่ามู่ ใช่ไหมมู่ <laughs> เย็น อ๋อเย็นนอนบาย สบายใจเชิบเลย ร้อนแบบ สุดๆเลยครับ อบอ้าวนี่ลุงเดียยังเหงื่อแตกครับเพราะเหงื่อออกเลยแน่นอน ร้อนออกข้างนอกก็ร้อนเกิน ส่วนประวันก็นุ่นบีบ ไอ้พอจิตะอยู่นะครับบีบนวด คลายกล้ามเนื้อนะครับเอ็กซ์ไซส์ ไม่ใช่เอ็กซ์ไซส์นะ เรียกเอ็กอะไรแล้วนะ รีแลกซ์รีแลกซ์นวดแบบผ่อนคลายนะ แกปุก แกปวดแกเมื่อย เส้นมันตึงบางทีขับรถมากๆครับผม ขับรถเดินทางไกลบ่อยๆเส้นตึง ก็เลยต้อง บีบ คลายเส้นคลายกล้ามเนื้อบ้างครับ มู มู น้อง มู มู บ้าไม่ทนมูอ่ะ มูไม่ทน จะไหมมู มู เริ่มเบาแล้วครับ เริ่มเบาเริ่มเบาแล้วมีอาการแล้ว เพราะว่าน้องก็ได้ แปดเก้าสิบเดือนได้แล้วครับมูเกือบปีแล้วครับ สิบเดือนแล้วแหละ ก็ย่างเข้าวัยวัยรุ่นแล้วครับ ทำตาจีบยิ่งเป็นแล้ว เริ่มจีบยิ่งเป็นแล้ว น้องล่อหรือว่าน้องหน้าอยู่มันพรีเดเตอร์ อ่ะมูนี่เราใส่เคี้ยวสองเคี้ยวกันนะใส่ ป้มแบบ เรเก้แบบพรีเดเตอร์นี่ใจเลยนี่เพราะว่า อ่ะมู เห็นหน้านี่มันนี่ ฮะ หืม อะไรนะ ปลาปลาปลา <laughs> ปลานอนเลย ปลามันตกบ่อ ปลามันเล่นน้ำไม่มีไรหรอก ไม่รู้ปลาว่ากบกับโดดลงน้ำก็ดี ได้ยินเสียงกับโดดลงน้ำตุ่มมูด ลูกกู้ดีเหลือเกิน เอามานอนมาเร็วนี่เย็นมาเร็ว มู อืม เสียอารมณ์มัว นอนหลับดีๆเสียงอะไรวะ นอนนะมา เอ๊ะ อืม ดู หลอมตัวลงนอนทีนึง สมสะเทือนเลยกับคฤหาสน์ ความที่หนักเกิน อืม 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 เต็งเต็งเต็ง เต็ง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  เต็งเต็งเต็ง อืม ไอ้ต้นเนี่ยอยากนอนอย่างเดียวแหละมั่ว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง จะมามุ ไม่สน ไม่สนโลกเลย รู้ทุกเรื่องครับผม กลัว ดีใจ เศร้าออดอ้อน สารพัด รู้ทุกเรื่อง แต่ดื้อ อย่างถ้าว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยเขาอยู่กับลุงเดียนี่เขาจะนิ่งอยู่แบบเรียบร้อย หิวกับก้อนนู่นก้อนนี่ลุงเดียกินแบบว่าลุงเดียบังคับไม่ก็เล่นกันก่อน แต่ถ้าเกิดว่าแม่ก็มาเนี่ยโอ้ยพอแม่ก็บอกว่าจัดการจัดการเลย โอ้กัดงับลุงเดียทันทีครับ สู้จังเลย ร้อนนี่ลุงเดียก็ไม่ออกไปไหนนะครับ ออกไปข้างนอก ให้แดดร่มๆนิดนึงพาดีๆออกไป ดู สบายใจไทยแลนด์เมื่อวานอยู่นี่แหละไม่ออกไปไหนแหละพ่อ ใช่ไหมมู ส่วนตูลูก็อยู่บ่อตูนนะครับก็บ่าวตูนอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอาการน้องนะครับผม ก็คงไม่ปล่อยครับผมให้น้องหายดีนะครับทีนี้ เดี๋ยวเกิดปล่อยไปถึงน้อง ไม่อยากกลับขึ้นมาอีกครับ ไม่รู้ไปแอบนอนตรงไหนครับผม ไปเจอตอนกลางคืนพร้อมพออาชิตะมาพอดีกับเมื่อคืน ก็ดีแล้วครับน้องกลับมา ว่างไหมครับบนคุ้มครองปลารักษา ตีก็ว่าจะไปเที่ยวแล้วก็นอนเลยกับเจ็บ ก็เลยขี้เกียจกลับบ้าน <laughs> ร่อยจริงตูลู เอาครับผมคลิปนี้แค่นี้นะครับผม อัปเดตหมู่อ้วน อากาศร้อนๆกับทำอะไรอยู่ เดี๋ยวชวนดีๆนะครับสักพักก่อนครับแดดร่มลมตกลุงเดียก็พา ออกไปเที่ยวเดินเล่นนะครับ เอ็กซ์ไซส์ แต่ตอนนี้ร้อนเกินครับให้น้องก็อยู่ อยู่ตรงนั้นสบายนะครับ ว่าจะอาบน้ำมันนี่แดดมันครึมก็เลยไม่อาบให้น้องครับผม ลองดูก่อนกับวันไหนแดดดีๆครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับเด็กๆฝาก เอฟ ซี ติดตามช่องลุงเดียทีมโรงพยาบาลน้องอุ๋งอิงให้ด้วยนะครับผม และตานางปาวันและก็บาโต้นนะครับทีมโรงพยาบาล เราก็โยนแค่นี้ครับผม ส่วนที่ว่า อ่าคอมเมนต์มาว่าเขากระต่ายเขาให้น้องไม่ได้บาวันไม่จ่ายนะครับวันนั้นเราคุยคำๆกันนะครับผม อย่าคิดไกลนะครับ เอฟ ซี อ่าเราไม่ได้เอาหรอกครับผม แต่ถ้าว่าเกิดว่าน้องอุ๋งอิงตัดสินใจเอากลับมาที่บ้านก็คือเลี้ยงให้ครับผมมันแก่คุยหยอกกันคำๆเข้าใจนะครับ เอฟ ซี อย่าคิดเยอะอย่าคิดไกล ครับผม อืม แล้วเรื่องอาหารการกินก็เหมือนกันนะครับ อย่าคอมเมนต์มานะครับมันเป็นเรื่องไร้สาระครับผม นะครับ อย่าอย่าคอมเมนต์แบบนั้นกับเรื่องของกินครับมัน มันมันบ่งบอกถึงตัวตนคุณครับ ถ้าคุณอ้างว่าคุณเป็น เอฟ ซี นะครับผม ไม่ไม่จำเป็นต้อง เอฟ ซี หรอกนะครับผม เราซื้อขนมให้เด็ก นะครับผมนะ แต่มันแหละ อ่าคือเด็กมันจะอยู่กันสี่คนห้าคนแต่เราซื้อขนมมาให้ตุ้ง ให้กิน อ่า แต่ถึงเราบอกให้แบ่งเด็กคนนู้นคนนี้นะครับแต่ว่าเด็กที่เราให้ไปก็คือเขาไม่ได้แบ่งแบบนี้ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรครับในเมื่อเขากินไปแล้วเขาขายมาให้เราเราก็กลับมาไม่ได้ครับผมเนาะ แต่ว่าจิตใจของทีมโรงพยาบาลทุกคนไม่ใจแบบนั้นนะครับผม นะครับผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเสียด้วยซ้ำครับ ซื้อกินเองครับ งั้นลุงเดียอยากพูดนะครับว่าเราซื้อกินเองนะครับ ผมอยากกินอะไรผมซื้อกินนะครับ เพราะว่าอาหารบางอย่างผมกินไม่ได้ครับผม นะครับ ที่จริงไม่อยากพูดแล้วครับเรื่องอาหารการกินครับ กินแล้วก็เป็นของเสียนี่ครับขับถ่ายออกมาทุกคนครับผม พูด พูดทำไมได้ไม่อยากให้คอมเมนต์เลยครับแบบนั้น นะครับ ลุงเดียก็กินครับอ่ากับเวลาพออีกแม่น้อยมาได้แบบนี้บางสิ่งบางอย่างที่ลุงเดียกินได้ลุงเดียก็กิน แต่บางสิ่งบางอย่างที่ลุงเดียกินไม่เป็นคือไม่ใช่กินไม่ได้ครับแต่กินไม่เป็นลุงเดียก็ไม่กินครับผม ถึง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มามันอ่านแล้วมันรู้สึกครับผมว่ากินไม่แบ่งใครอะไรแบบนี้มันมัน เนาะ ไปคอมเมนต์ช่องอื่นครับผมเนาะ ลุงเดียใต้แต่หมู่มากาไก่นะครับแบบจัดอยู่กับเด็กๆแบบนี้มีความสุขครับ ไม่ชอบมีดราม่าครับผม ไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นครับ แล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่นมายุ่งเรื่องของลุงเดียครับผมไม่ชอบก็ไม่ต้องดูกับผมแค่นั้น นะครับ ลุงเดียไม่ได้ไปบังคับใครได้ครับผม ลุงเดียปักหมุดนะครับคนที่คอมเมนต์แบบนี้นะครับก็อย่าโกรธนะ ก็คิดว่าเออเมื่อในเมื่อเราคอมเมนต์ จิ้มตัวอักษร มาในช่องของคนอื่นได้ก็แสดงว่าจิตสมองเราคิดไตร่ตรองแล้วเราถึงจิ้มคำแบบนี้ออกมานะครับ จากใจไปสู่สมอง จากสมองมาสู่ใจแล้วก็เวียนกลับมาที่นิ้วมือ ก็แสดงว่าไตร่ตรองแล้วนะครับที่พิมพ์มาถึงกับลุงเดียก็อยากบอก นะครับผม ว่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้อง เข้ามาคอมเมนต์แบบว่ามันเกิด ความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับ นะเรา เอาครับแค่นี้แหละครับไม่เป็นไรครับไม่อยากพูดมากนะครับ ดูเด็กๆก็ดูเพื่อความบันเทิงดู เพื่อความรักความห่วงใยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับดู ให้ เอฟ ซี ที่ว่าเขารักเขาห่วงใยเขารู้จริง แล้วก็เขาก็ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยในเรื่องแบบนี้ ดูจอลุงเดียแบบมีความสุข เด็กๆความเคลื่อนไหวหรือว่าทีมหลังบ้านทุกคนครับผมนะ ว่าความเคลื่อนไหวหลังบ้านน้องในวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง เออมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างเด็กๆสี่ก้าเก่งไงว่าวุ่นเรานี่ ทำไรกันอยู่เออ เวลานี้ทำอะไรกันอะไรแบบนั้นดีกว่านะครับความสนุกความบันเทิงนะครับความสบายใจดีกว่าครับเนาะ เราคลิปนี้แค่นี้นะครับผม ลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม